อ่ะใครมาบ้านกกอกบ้านลุงพลนะถ้าอยากกินขนมอะไรอร่อยนะ แม่ค้าอันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะ
ถังแตกค่ะ
ไหน ขนมอะไรนะ
ถังแตกค่ะ
ไหนถังอยู่ไหน
นี่ถัง
อ๋อนี่ถังอยู่นี่ <laughs> ถังแตกนะฮะมันทำมาจากอะไรมั่งอ่ะใส่อะไรไปมั่งเนี่ย
ก็มีพวกแป้ง
พวกแป้ง
มะพร้าวนะคะหน้า
มะพร้าว
ไส้มะพร้าวนะคะ
มีไส้มะพร้าวไส้อะไรอีกครับ
อันนี้จะเป็นวัฟเฟิลนะคะ
นี่มะพร้าวนะฮะ
ใช่ค่ะมะพร้าวอ่อน
นี่ มีนอกจากขนมถังแตกแล้วมีวัฟเฟิลด้วยนะฮะเห็นไหมต้องพูดชัดๆนะวัฟเฟิลนะฮะ
ใช่ค่ะ
WAFFLE นะฮะวัฟเฟิลนะครับ ส่วนขนมถังแตกภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าอะไรก็ถังแตกแล้วกันนะฮะนี่สอนภาษาอังกฤษไปทีละคำแม่ค้าเขินมากเลยนะฮะแม่ค้าขายอยู่บ้านลุงพลนานยัง
อ๋อค่ะ
มาจากที่ไหนอ่ะ
อ๋อสกลนครนี่แหละค่ะ
มาจากสกลนคร
ค่ะ
เว้าเล่าได้ปะ
เอาค่ะได้ค่ะได้
เว้าได้นะครับ
ค่ะ
เอานี่
ในเมืองสกลเฮาเลย
เราก็พยายามพูดอยู่นะระเบ้อนะฮะระเบ้อคนภูไทยนะ
ระเบ้อ สกลระเบ้อ
นี่ใส่เข้าไปในส่วนผสมอันนี้คือทำอะไรครับเนี่ยถังแตกปะ
ถังแตก
โอ้ดูวิธีการทำของแม่ค้านะฮะ
อืม
อันนี้คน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 
ชงต่อไป
โอ้ยนี่คน โอ้ยนี่กล้ามขึ้นเลยนะฮะ <laughs> อ่ะต่อไปใส่อะไรครับ
เอาเป็นพวกกลิ่นมันอะไรนี่ล่ะ
อ๋อเป็นเขาเรียกกลิ่นนะฮะ
จะ ราดลงไป
นี่ตอนนี้ก็เทไปแล้ว
นะคะ
อ๋อนี่โอ้ยน่าทำเนาะน่าสนุกอ่ะ
อืม
แล้วคราวนี้เราทำอะไรต่ออุ้ยใส่งาภาษาอังกฤษก็คือซาซิมินะครับนะ
อ๋อ ปิดฝาค่ะรอมันสุก
อ๋อแล้วก็ปิดฝารอให้มันสุกนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรารอก่อนนะ
อืม
นั่นมีโรยน้ำตาลนะ
ค่ะเมื่อกี้มันสุกแล้วนะคะเนี่ย
โอ้ยนี่โรยน้ำตาลนะฮะโรยน้ำตาลด้านใน
อืม
ถ้าต้องการให้โรยน้อยๆก็โรยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะ
ถ้าชอบหวานก็โรยน้อยได้
ว่าสูงวัยอย่างเราเราไม่ชอบน้ำตาลไง ถ้าเป็นเด็กๆเขาชอบน้ำตาลนะครับ นี่บรรจุถุงนะอันนี้หน้าอะไรอ่ะ
เป็นจะเป็นมะพร้าวเหมือนกันค่ะจะเป็นกลิ่นใบเตยนะคะ
เป็นมะพร้าวจะกินใบเตยก็จะมีสีเขียวๆของใบเตยนะครับ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรนะลืม
เอาชื่อก้อยนี่แหละค่ะ
แม่ค้าชื่อก้อยนะ
ค่ะตลาดนัดหน้าบ้านลุงพลนะคะ
ตลาดนัดหน้าบ้านลุงพลนะตลาดน้อยบ้านลุงพลนะ
ใช่ค่ะตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
เจ๊ก้อย
เจ๊ก้อยค่ะ
ถังแตกนะ
ร้านใบหยกขนมเบื้องนะคะ
ชื่อว่าร้านชื่อบอกโปรโมทร้านกันใบหยกขนมเบื้องขนมถังแตกนะฮะนะครับโดยเจ๊ก้อยและคนข้างๆชื่อว่า
ค่ะ
อบ ออ่างมอมะ
กบกบก้อยกบค่ะ
กบอ๋ออบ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 อ๋อคุณก้อยและคุณกบนะเอ้ยคุณ <laughs> โอ้ยสับสนในชีวิต
ก้อยกบนี่แหละค่ะ
ก้อย
ค่ะ
และกบมาก
ค่ะ
รวมกันก็เป็นกกนะก็เลยเป็นกกนะร้านกกกันนะ
ใช่ค่ะ KNK ค่ะ KNK
KNK นะฮะนี่เอาเปิดดูยังเนี่ยอยากเห็น
เนี่ยยังไม่สุกยังไม่สุกนะ
<laughs> อุ้ยสวยงามยังไม่สุกยังไม่สุกนะ
ยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวรอ
แต่เราแอบดูแล้ว
อบหน่อยค่ะ
เอา มาอุดหนุนเจ๊ก้อยได้เจ๊ก้อยอยากฝากอะไรถึงลูกค้าบ้างเร็วรีบฝากร้านเร็ว
อ๋อค่ะฝากร้านแล้วค่ะ ขนมเบื้องถังแตกนะคะ ตลาดนัดหน้าบ้านลุงพลค่ะ
มาจ้ะมาอุดหนุนเจ๊ก้อยกันนะเอาเปิดดูอุ้ยยังไม่ถูกดีโอเคบ๊ายบายครับเจ๊ก้อยบ๊ายบาย
ค่ะเจ๊ ค่ะยังไม่สุก จ้า